สวัสดีค่ะพบกับจ่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้มีไงธนาธรสิพามาเพียทางอีสานใต้ค่ะพี่น้องเมื่อเบิ่งการผลิตน้ำดื่มของอันทางนี้เนาะค่ะว่าจังใดอันนี้ที่ฉันมากก็คือ อันร้านโสวลินเนาะค่ะเนาะผลิตน้ำดื่มฟ้าทิพย์ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งวัตถุดิบการผลิตน้ำดื่มเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเข้าไปนำกันเลยค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องป้ายร้านสุวรินทร์ผลิตน้ำดื่มฟ้าทิพย์นะคะเห็นบ่เบอร์โทรก็สิขึ้นไว้สำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลๆค่ะพี่น้องมาเบิ่งนี่คือการพ่อเฮาล้างทำความสะอาดถังใหญ่จังสิล่ะค่ะก็มาเลี้ยงไว้ให้มันแห้งก่อนเด้อค่ะเด้อให้มันแห้งน้ำหยดออกนั่นก็ก็คือนี่ค่อยเอามากรอกน้ำนะคะ ค่อยเอามาบรรจุน้ำแล้วก็ปิดฝาแพ็คให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องนี่ก็คือ ตั้งรอ ให้ลูกค้าเฮ็ดออเดอร์ไว้ค่ะพี่น้องนี่ก็คือมีพนักงาน บรรจุเฮาก็สิเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดแบบจั่งใดค่ะพี่น้องนี่คือการผลิตน้ำ โรงงานฟ้าทิพย์นะคะมาเบิ่งเครื่องกรองน้ำค่ะ ทันสมัยนี่ค่ะทันสมัยได้มาตรฐานของ กรมอนามัยค่ะพี่น้องขึ้นทะเบียนเรียบร้อยค่ะนี่ ก็ ในส่องเหลืองๆนั่นก็คือบรรจุน้ำออกมาเป็นขวดแล้วก็พอมาฮอดนี่ก็คือต้องมาเช็ดขวด น้ำที่มันอันนี้อยู่เนาะค่ะเนาะเฮาก็อัน เสียเอามาแพ็ค แพ็คเฮ็ดเป็นแพ็คอันโลนึงนี่แหมค่ะพี่น้องนี่คือเห็นบ่ขวดน้อยๆขวดน้อยๆสีแดง นี่ค่ะเนาะเห็นไหม ก็มาแพ็คใส่เป็นโลนึง แพ็ค มีพนักงานอยู่นี่สามคนค่ะข้างนอกข้างในอีกสองคนค่ะ เอามาแพ็คแล้วก็จะส่งให้ไปในใส่เฮาก็ใส่เครื่องเป่าลมนี่ค่ะ เป่าพลาสติกให้มันหุ่มให้มันหุ่มขวดน้ำเฮาที่แพ็คหนึ่งค่ะ ให้มันยกง่ายยกสะดวกบ่ให้ฝุ่นอิหยังเข้าจังซี่นะตามมาตรฐานที่แบบ เขาเฮ็ดทั่วไปเนาะค่ะเนาะบางคนอาจสิบ่เห็นเฮ็ดจั่งใดเนาะผลิตน้ำนี่ค่ะ เฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่ยิ่งลมร้อนเข้าไปวาบวาบดาด ให้มันอัน พลาสติกนี่มันบูบเข้าไปใส่เห็นไหมค่ะ นี่ ตามเฮ็ดเนาะค่ะเนาะแต่งตัวก็เออ อยู่ข้างนอกแต่งตัว สะอาดอนามัยอยู่เห็นบ่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งไม้ค่ะนี่คือลักษณะขวดเด้อค่ะบ่แม่นว่าผลิตแต่ทรงเดียวแบบเดียวเด้อค่ะเด้อ มีหลายสีหลายไซส์มีทุกขนาดค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยู่พิกัดบ้านหนองหานตำบลตระเปียงเตียอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์หรือว่าอยู่ไกลๆเด้อค่ะเด้อเฮาสิขึ้นเบอร์โทรให้คันอยากได้น้ำอันดื่มฟ้าทิพย์ไปขายหรือว่าผู้ใดสิมารับไปขายหรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดแบรนด์ของตัวเองก็มาติดต่อได้ค่ะพี่น้องนี่คือพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าค่ะเฮ็ดตามออเดอร์ค่ะเห็นบ่แล้วก็มีบรรจุภัณฑ์เป็นขวดสีฟ้าก็มีนะคะนี่ คือแบบว่าผู้ใดมีร้านค้าโอ้ยอยากเฮ็ดแบรนด์เป็นของเจ้าของเด้ค่ะนี่ติดต่อคุณแตงไปได้เด้อค่ะเด้อคุณแตงเฮาให้เบอร์โทรไว้โทรไปอยากได้แบรนด์เริ่มต้นที่หมื่นต้นๆเดี๋ยวมื้อรุ่นมื้อหลังสิเอามาไว้ใหม่ค่ะว่า พอเฮามีแบรนด์น้ำเป็นของตัวเองนี่มันติดต่อทางอันทางคุณแตงนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ ถ้าสมมุติมีร้านแล้วอยากได้ แบรนด์น้ำโอ้ยอยากได้แบรนด์น้ำคุณแดงสมมุติคุณแดงสิไปขายเด้ขายเบิดปีเบิดชาติจั่งซี้ก็มาติดต่อกับเราล่ะเฮ็ด ออกแบบเองอิหยังเองเฮาก็บรรจุน้ำใส่ให้คุณไปขายในนามชื่อคุณเลยแหมค่ะนี่เห็นบ่ก็คือหม้องสต็อกขวดของเฮาเนาะค่ะ โอ้อากว้างขวางโล่งแจ้ง เห็นบ่ค่ะโล่งแจ้งสะอาด สต็อกไว้ค่ะนี่พี่น้อง มีขวดหน่อยหกร้อยมิลลิลิตร ลิตรเคิงอหย่างนี่ก็คือมีห้องแต่งตัวแล้วก็จะมีห้องอันนั้นคือห้องอันนี้เฮามื้อนี้ฉันแต่งตัวบ่อันนี้เข้าไปบ่ได้ค่ะ พิกัดบ้านหนองหานเด้อค่ะเด้อ บ้านหนองหานตำบลตระเปียงเตียอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ติดต่อคุณแตงได้ นี่ค่ะ แล้วก็ป้ายเพิ่น ป้ายร้านร้านสุวรินทร์เนาะค่ะเนาะ ผลิตน้ำดื่มฟ้าทิพย์นี่สถานที่เนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่ก็มีผู้มารับไปขายจังซี่ล่ะพี่น้องติดต่อได้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็คือสิไปประมาณนี้ก็ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งฝากติดตามเกษตรมือทำไร่ธนาธรเฮาเนี่ยเด้อค่ะเฮาก็จะเอาเรื่อง อันทุกอย่างที่ว่ามีประโยชน์หรือว่าผู้ใดสนใจเกี่ยวกับอาชีพ กิจวัตรประจำวันหรือว่าผู้ใดมีอาชีพจังใดสนใจที่ฉันอยากให้ดิฉันไปเฮ็ดแบบนี้ให้ก็ติดต่อมาได้แม่ใหญ่ธนาธรมาได้เด้อค่ะเด้อบ่นี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆแล้วก็สวัสดีค่ะ